โชว์หน่อยน้องโชว์หน่อยโอ้โห
โอ้ปลาจากนาโกย่าครับวันนี้สวรรค์ปลาเลย
นี่ครับ เอฟซีจากนาโกย่าครับโอ้โห
ตัวนี้ปล่อยครับ
ปล่อยครับตัวนี้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อย ปล่อยเงี้ยปวดพวกใครกินไปไปไป
จัดเลยน้อง
โอ้ยวิ่งวะเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ยไอ้น้อง
เอาลงไปปลดเส้นข้างล่างหรอ
ทำไงเนี่ย
หวานนะครับนี่ไม่ได้ลากนะครับหวาน
หวานนะ แหเดียวครับโอ้โหดูเอาดูครับวิธีการเอาปลาของน้องบาส
เอามาใส่กระถางเนี่ย
เอาโชว์หน่อยน้องโชว์หน่อยโอ้โห ดูครับดูสวิงครับ
เอาบ่น้อยนะ
ดูสวิง
ง่ายๆครับ เอาเปิดคลิปแล้วป่ะ
ครับตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นวันนี้ครับวันนี้มากับ เอฟ ซี พี่ชัยครับ
มีมีการอย่างเงี้ยพี่มีการเปิดคลิปกัน
อ่าวันนี้ พี่ชัยจะมาลองหว่านปลานิลนะครับวันนี้
เอาสิแล้ว
มากับน้องบอสครับ เซียนแห
บาสน้องบาสบนน้องบอส
ไอ้น้องบาสน้องน้องบอสน้องน้องบาสน้องบาส
เอามาเนี่ยอันนี้เอาไหมเอา ไอ้กระทังนี่
บาสนะครับ
นี่อย่างนี้นี่คือหนักเนี่ย
นี่นี่หมายมาดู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 ตรงแรกกันเนี่ยมีไหมช้าง
ไม้เด็ดไม้เด็ด
นี่ครับหมายเด็ดเลยตรงนี้
เอาไปบัส น้ำมันเนี่ย
เอาลงตรงนี้นะ
ยังยัวก่อนนะยังยัว
นู่นนู่นพี่พี่เห็นเห็นตัวปลาไหม เห็นไหมพี่ เห็นตัวปลาไหมนะ นั่นน่ะเห็นไหม อ่า นั่นแหละครับปลางั้นเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วดำ
ถึงไหมถึงไหมทางขั้นทางขั้น ปลาเพียบเลย
ผมทำหนีแล้วครับ
จัดเลยน้อง
โอ้ยวิ่งวะเนี่ย ไม่ไม่มันอยู่สูงเกินอยู่สูงเกินจริง
สูงสูง
มันอยู่สูงเกิน
สูงครับอยู่สูงครับ เอาดูแหจีนครับดูแหจีนกับแหไทย
ว่ามันมันอยู่สูงเพราะ โซนโซนสีลงไปหอดมันอยู่ มันเนี่ยนะอาจจะมีตัวก็ได้นะ นั่นตัว โคฟังนี่ตัว
แล้วขึ้นมาดูที่แหจีน
เยี่ยนี่ป่าร้อย ยิ้มเล่นเลย
นี่ครับเซียนแหเขาอยากมาลองหมายนี้ครับ
เอาถือเขาเนี่ย
ฮะ
ถือเขาตัวนึงเนี่ย
จริงอ่ะ
เพราะมันป่ายังบุดตัวเขาปุ่มมือเนี่ย บ่มีบ่มีไอ้
เอา เอาขึ้นมาดูก่อน นั่นมีกระดูกโอ้โห
เอาอยู่บ่ เอา
ปลานิลครับยกมันเลยพี่ชัย
เอาอยู่ เอาอยู่
ปล่อย
ปล่อยมันปล่อยมันสงสารมัน
ปล่อยดิปล่อยดิ
ไว้
เออกวานนี้นี่วานนี้
นี่ครับโอ้โหดูไซส์ครับดูจากไซส์แล้ว
วานแมนคันอยู่อย่างปนอย่าง
เอา โยนมันขึ้นมาข้างบนนั่นแหละ อีกที
เอาอยู่ดีพี่ชาย
ไม่ไม่ปล่อยปล่อยตัวนี้ โอเคครับ
อุ้ยเป็นมูเลยเป็นมูเลยน่ะดำปืดเลย
โอ้โหมามาขึ้นมาขึ้นมา
ดำปืดเลย
เร็ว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 โอ้ยเร็วเร็ว ไอ้ เพียบเลย พัดพัดพัดเร็วพัดเอาก่อนเขาเลยนะ โอ้โหเป็นฝูง
โอ้ยพี่ชายวันเนี้ย
โอ้หวานบ่เป็น
เป็นฝูงเป็นฝูง โอ้โหดูดูดู พี่เห็นไหมพี่ พี่เห็นไหมนะ ปลานะ
ไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ
ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีก
บอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเราเนี่ย
อ่า นั่นน่ะตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละขยุบขยุบนั่นแหละเอาเลยเอาเลย
พูดนะพูดนะพูดนะ
เอาเลยตรงนั้นแหละ เรียบร้อยโอ้โห
มันยิงมันว่าแตกไงนี่อีหลี
เออทำไมมันหด
มันแข็งกว่า
มันหดกลับอ่ะโอ้ดูปลาดูปลามันหนีนะ
เนี่ยมันหดแบบ
เอาแม่จานกั้นเอาดูจานกั้นนะครับ โอ้โหนี่มันตรงนี้
โอ้
คือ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 
เนี่ยเลียดแบบ ตอนผมในวันเดี๋ยววันแต่
หวานให้เด็กมันดูด้วยช่าง
บอกกล้าไงเจ้าก็อย่างนั้นมาบอกกล้าปล่อยคิวไง
เฮ้ยมึงอย่าพูดดินะแกจะช่วย
ว่าที่บ้านนู้นตัวนึงเห็นตัวนึง
หวานไม่เหมือนกันนะพี่เห็นคนในคลิปมันหวาน
มันโยนสูงเลยนะมันโยนขึ้นแบบโยน
มันเหวี่ยงเลยพี่
อ่า
พี่พี่เห็นมันมันมันเหวี่ยงอย่างนี้ไปเลย
เบี่ยงไปสุดฤทธิ์เลยอ่ะ เอาเลยพี่ช่างข้างหน้าแหละ
ถึงจะเวียงไปมันใส่อากาศได้ไหมลงไปมันก็
เออ อยากดูวงสวิงเฉยๆนี่แหละ
โอ้ยเมื่อวานเนี่ยโซติด
เอา เออ
เอาดีเอา
เอา
โอ้ยมันต้องได้ป่า
นี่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 ข้างหน้านี่เอา
โอ้ เออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เอาเลย ลงไปนี่
เร็วๆมึง
ทำเทคนิคเนี่ยพูดเคยวานแหเอ็น
สิบสองนาฬิกา สิบสองนาฬิกาโอ้
นั่นแหละวัดนี่มันตั้งนานแม่โอ้บักไงเลย
เป็นอย่างไรมันหนีมันจะได้วานดี
ป่าอยู่เตรียมน้ำไว้
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
มันแตกเอาอีบ้านนี่ไต่เอาอีเนี่ย มันแตกดอกแค่นั้นนะ โอ้ยแหมันกี่ได้ครับแก เอาเป็นคนขี้ได้จริงเนี่ย
โอ้แสดงว่าโอเคว่า เห็นแล้วว่าเนี่ยมาแตก
มันก็แข็งแข็งใหญ่แข็งมันแข็งไหม
เขาเรียกอะไรเขาเรียก
มันแข็งแบบว่ามันมันมันหดมันหดกันอยู่อย่างเงี้ย
มาตรฐานเดียวกันอะมาตรฐานเดียวกัน มันไม่อยู่ที่คนละอยู่ที่แห
เอานู่น ถ้ากันเรามันเดินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอแกเอาปลามาให้เรา ไม่ต้องห่วงคนนี้หายไปแป๊บหนึ่งแกก็ไป ไล่มนกินดาวมณีแกก็เดี๋ยวแกก็เอาปลามา
ถอดขอเวลาถอดงอกันจะให้ผู้ใดเห็นหมอ
เออ
ไปนั่งอยู่ต่อไม่กัน เอาเอาไปปล่อยวะ
ไม่ไม่ไม่
หรือว่าเขาว่าเขาจะไปปล่อย
ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยเอาไว้นี่แหละ
ไปเลี้ยงวะ
พอถึงเวลาค่อยมาเอา
ไปปล่อยอ่ะ
เอ๋ครับขนาดแหไม่แตกยังได้ปลาเลยครับหมานมากคนนี้
หวานหน่อย
โอเค
มันเคยกินแบบเขาอ่ะ ใช่ มันนอน ไอ้ครับ เยี่ยมเลยครับผมว่ายันยันยัน
อยู่ไงปลา
อยู่ในแห
เดี๋ยว
บางคนก็มีหนูไปหูเต็ม เงี้ยเงี้ยเลยแบบ
เนี่ยอยู่ไงปลา
เงี้ยเงี้ยเลยเต็มแหเลย
ตอนเนี้ยนะ
ย่านแต่มันออกเบิด เพราะว่ามันมีสิ่งอย่างนี้หมด เห็นบ่ ผมยังยังยังอยู่ยังอยู่ แต่ว่ามันเกิดเรื่องหน่อยไง แต่ประมาณแค่แค่ที่เด็ก โอ้ล่ะพูดอะพูดอะโอ้
โอ้โห ตอนนี้ครับอุ้ยโอ้เพียบเลย
โอ้
โอ้ปลาเพียบเลย
อยู่ตรงทางคุณนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยันลงมันทันก่อน
ติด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  โอ้เห็นตัวเลยพี่ดู ดูมองเห็นดูตัวเบลอเลยอ่ะ โอ้ปลานิลตัวเบลอเลย โอ้ดู โอ้เต็มแหครั้งนี้พอพอเลยจบเลย
วางโทรศัพท์ตกน้ำเลยบาทเลย ตัวตัว
โอ้ดูดูดูนู่นนู่นนะ
ว่าพูดถึงอ่ะบาทเดียวอยู่นี่
โอ้โห
ถ้าเป็นพวก พวกกล้วย
โอ้ปลาเยอะมาก
โอ้เต็มแห
โอ
เต็มแห้
ย
ตะกันเอาถุงมือมาดิ เอาถุงมือเอาถุงมือมาให้อยู่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยันลงกันแบบ ยันไม่ถึงก่อน
เอาตัวโตมาบังกล้องตรงนี้
ให้กำลังใจ ปล่อยดีตัวน้อยๆเอามาหยัง
ต้องปล่อยแล้วพี่ช้างไม่มีที่ใส่แล้วปล่อยเลยครับ
โอ้
มันตัวเล็ก ตัวเล็กเราไม่เอาตัวใหญ่เงี้ย
เล็กกว่ากัน
ว่ามันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มองนั่นตึงครับ
แกไปทำยังไงเอาเนี่ย
เออ
ยันกั้นเนี่ยฮะตัวตัวแกมาทำไงวะ
บอกมึงนำมึงนั้นติดอ่ะ
ฮะ
แกมาทำยังไงวะ
ไปกับว่าดูเรามากัดของเราเรามากัดมองนี่แล้วเราก็ไปไล่เอา
โอเคครับโอเค
บอกแล้วให้แก ถอดลูกเงาะโอ้โหพี่ดู
เอาถุงมือนะเอาเอาตะกัน
มันใหญ่เกิน
ตะกัน ตะกันเอานี่เอาบัตร
โอ้
โอ้ปลาโค้ย
คุยเดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อย
ไปไปไปไม่ไม่ต้องไม่ต้องดึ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 ง
เอาตะกัน
แหเดียวจบเลย
ดึงไปเลยไปบนข้างบน
เอาบัก
ว้า
เอานี่ถุงมือเนี่ย
เคยเห็นไหมแบบนี้
เอาไอ้มาใส่เอา
นอกจากปลาเลี้ยงเท่านั้นเนาะ
พอไหมบ่เป็นยังครับ
โอ้โห
เอาเอาขึ้นได้ครับเนี่ย
โอ้โห
เป็นมองฟังสร้างอยู่ดิ
เอายังไงล่ะพี่
บอกไม่เอาปะเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่มีที่ใส่แล้ว
ไปลากไป
เอาแค่นี้พอไหม ฉลองฉลองเบิ่งบานนะเชื่อนะว่ามันแตกบ่
แตกเนี่ย
เอาเอา
เอาค่อยลุดเนาะเอาเอาออกไปเลย
รีบเลยรีบเอาใส่ถังแล้วกลับเลย
ฟังฟังเขาไหม
โตโต้รีบเลย
เนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องเอาหลายครั้งพี่
พอไหม
ไม่
โอ้โห
เอาขึ้นนิ่งๆมันช่วยผมไหม
ตกใจพอลงไหม
โตโต้หลบดิโตโต้โตโต้หลบดิ
เอากลัวก่อนดูก่อนเดี๋ยวให้ เอาว่าเอาเอาวางไว้ก่อน
อ๋อพี่กลัว
พี่กลัว
โอ้ผมถ่ายผมถ่ายดูไป
เดี๋ยวอ่ะ
ผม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 ถ่ายดูไปเนี่ย ถ่ายดูไปเนี่ย
หมดครับคนนี้โหดจริงครับคนนี้ของแท้ครับ
อี
หายหายตัวไปมาแป๊บเดียวใช้
เออ
ค่อยค่อยตัวเก่าเบิดห้ามันนั่น
ปาด
เอา
ตัวเก่านั่นแหละ
ผู้ใดสร้างจับป่าใส่บ่เอาเอาเกลือบุดเอาวะ
เอาหยาเอามานี่ก็ดีเอาใส่ใส่ใส่
โอ้ย อะไรเนี่ยไอ้น้อง
เอาลงไปปลดใส่ข้างล่างเลย
ทำไงเนี่ย
หวานนะครับ นี่ไม่ได้ลากนะครับหวาน
หวานนะ
ว่าแหละ
แหเดียวครับโอ้โหดู บัดเป็นไง
แล้วตรงนี้ไม้นี่มันดีไม่มี
โอ้
รู้สึกไงน้อง
กี่คนมันไม่เหม็น
คุ้มค่ามากครับมาจาก
ฮะ
เพราะว่าน้ำน้ำน้ำ
นาโกย่า
โอ้โ
มันไหลตลอด
สุดยอดครับ
หนี่ครับเอฟ ซี มาหวานปลาเองครับนี่ครับ
นี่เลยครับ ปลานิลครับ
ตัวตัวตัวพอดีอ่ะพี่ไม่
เบิ่งนะครับผู้ผู้เอาอ่ะ
น่ากลัวเลยกลัวกลัวที่ไม่ได้เยอะ
โอ้ยังยังอยู่ตัวนึง
ไอ้จับดิ
ปล่อยเอาแหดิแหดิ
จับตัว
เนี่ยนี่นี่นี่เอาเลยยายพลาด
แหไปไหนแหไปไหน จับเลย
ไม่เอาไม่เอา
อย่าให้มันพลาด
บ่บ่บ่เอารถ
ไม่เอา
อ้วนไหม
จับมือเปล่าคุณยัง
อยู่ใส่
นี่นี่
จับมือเปล่าโชว์เลยนี่เอา
นอนนี่เนี่ย
แหดิแหถ่ายคลิปเร็วๆถ่ายคลิป
ไปไปเลยเอาเลยเอาเลยได้มาหรอ
เอาแหมา
โอ้ยร้อนตัวเป็นร้อนตัว
เอาหมันเอาหมันเอาหางเอาหมันมันเอาหมันนี่
นี่นี่เอาอันนี้ เอาอันนี้ตักเอาน่ะ
เอาสองตัวสองตัว
เอาดิเอา
เอาแหนั่นแหละเอาหมัน
โอ้ยเสียหน้าสิ
เอาตักเลยตักเลยน้องเนี่ยตัวนี้กัน นี่ครับ
โอ้ย
ไอตัวอีกตัวแกมือแกมือ
ไป
แกมืออีกตัวนึงอยู่ตรงนี้
กูเห็นแล้วอยู่ไหน
นี่นี่เห็นไหม
บอกไปว่าไฟ
โอ้ยไปแล้วนี่พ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 ี่
นี่เอาเอาเอาดิ
เอาดูครับวิธีการเอาปลาของน้องบาส
โอ้ย
เอา
เอามาเทกัน
มาเทกันไหน
เอาโชว์หน่อยน้องโชว์หน่อยโอ้โห
โอ้ย
ดูครับดูสวิงครับ
โอ้บ่น้อยนะ
ดูสวิง
ง่ายๆครับป่าญี่ปุ่นมันโง่ไอ้เหี้ย
เออ
ไม้นี่เอาแบบฝาสะอาดสะอาด
เอา
บ่น้อยนะ
แล้วปลดปลารีบหน่อยโอ้ตัวใหญ่มาก
ครับครับ
ไปดึงขึ้นไป
แหเดียวครับกลับเลยครับทีเดียว
ไม่ไหวเลยว่าว่าจับจับ
ไม่ต้องไม่ต้องบดบดอยู่นี่บดอยู่
ปลดทีละตัว
มานี่ป่ะโอเคครับ
เอาทีละตัวเลยล้างสวยๆ
ล้างให้สวย
ล้างงามๆเลย
เอาโชว์โชว์โชว์พี่ถ่ายรูปทุกตัว
ตัวตัวจับจอไหม
โตโต้โตโต้
ถ่ายรูปได้พี่
จับ จอมจับจอม
เนี่ยคือหมายสุดท้ายที่พวกผมมา
เดี๋ยวหลุดเอาเอาไว้นี่ให้จะสร้างให้จะสร้างปลดปุ๊บฝาก็ได้ไหม
เอามาใกล้ๆเลยกันตัวอีกทางนี้น้ำนี่ ทางนี้น้ำ
เอามาวางไว้ใกล้ๆ
ทีเดียว
บอกเนี่ยเอาวางใกล้ๆแล้วนี่ก็ได้
ดึงดึงรถ
ทีเดียวครับทุกคนครับโอ้โหโหดมากเลย
หลุดหลุดหลุดเออ
เนี่ย
วันป่าเลี้ยงวะอ้วนครับ
ทีเดียวจบครับ พอดีคุยงานกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทีมงานจับปลาจบ
มันไม่หยังเลย เอ้ยบาดเลย
อยู่ซื้อๆเจ๊
เออ
โอ้ผมพอใส่ดีอ่ะ
ไม่ได้กลับไปเอากระทัง
ปลาค่อยบ่เอาเด้จะไปว่าปลาค่อยเอาเด้
เอาทีมแล้วเต็มแล้วย้อนทีมแล้ว
มันยังตัวนึง ตัวแดง โอ้ยเขาเอามาอุ้มท้ายรูปอยู่นี่เว้ย
เอาพี่ช้างเอาเอาตัวตัวนี้อ่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตัวใหญ่ใหญ่กว่านี่ลูกพี่
นะ
นี่ละเนี่ยดังตักกันเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพอเอาดังตัก
มุมนี้แหละ
อ๋ออันเดียวกันเนี่ยนะ
กันเนี่ยนะ เออเนี่ยเล็กกับเล็กปักเนี่ยโอ้ยผู้ใดมาอยู่
เหรอ โอ้โหดจัด สุดยอดครับวันนี้
นี่แหมันจะขาดแต่กันเจ้าเอา
โอ้
เบาๆดิ
เอาค่อยๆเอาค่อยๆ
เอาทีละตัวครับ
โอ้ยบ่น่าเอาปลากระบอกนี่กันไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วเมื่อน่ะ
โอ้โหเยอะเยอะจัด
เอาที่เอาทีมล้วนๆไม่ใช่ไปกินไงเราค่อยมาเอาไหม
เยอะเยอะเยอะ
บอมปนินเป็นสอนดูแล้วสีเขาไปย่างไปเผาแบบว่า
โอ้เยอะจัด
เผาไหม มันไม่เผานะพี่
โอ
ผมว่าไม่เผานะ
้ยบอกเพื่อนป่านี่พวกเขาก็บอกไปเนาะ
เอาอยู่เหรอ
คนหีมันก็เข้าไปซะละ
เขาเดียวเบิดบ่
เออเข้าย่อเบิดอ่ะ
อืม
แต่ว่าปากกระบอกตัวนึงกูบ้านมาแต่ไกลๆไปนี่ตัว พอเห็นมันอยู่ในน้ำมันลอยแน่งๆๆขีนตาไปขอบ้านในนี่ร้องมันให้มันแตกร้องมันแตกไอ้หลี
อืม
บ่เสียหมูบ่อยู่ก็ทำท่าว่าแตกไปซั่นน่ะ
โอ้เต็มแหเมื่อกี้เอามาเต็มแหเลย
เอา กลัวมาได้อ่ะ ปากกระบอกเนี่ยตัวเนี้ยกูมาปล่อยลงน้ำเมื่อกี้
เมื่อกี้ปลามันอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะพี่กัน
ปล่อยเอามาปล่อยเข้าใจปะ
ไม่ไม่ปลาพี่กัน
นู่นครับ
พี่กันไม่ทำไงอ่ะ
มันป่ามันอยู่ตรงสั้น
มันอยู่ปากปากสามเหลี่ยมนั่นผมหวานตรงนั้นแล้วผมก็
อืม ว่าแล้วก็ไอ้ดัก
มาตรงนี้แล้วมันก็วิ่งมานี่
แล้วก็ไล่ซุ้มนี่เขาซุ้มนี่ก็มีต่าง
เหรอ
แมน
หากซุ้มนี่ซ้อนอยู่นี่เลย
แมนบ่
ว่ามันนั่ง
ผมหวานจากนู่นเลยครับมัน
อันนี้คือ
ว่ามันเอาเท้าแกว่ง
จากหวานจากข้างบนนะ
เหรอ
น้ำแล้วก็ท่องม้วน
หวานจากถนนข้างบนลงมา
มาคุมไม่เนี่ยไว้นะ
ไม่ไม่ไม่หวานจากข้างบนเลยขามขาม
ฮะ คือปลามันอยู่ตรงนั้น
ขามขามกันลงมาเลย
เหรอ
ผมยืนอยู่ข้างบนเลยนะบนถนนเลยนะ
อ่า
โอ้บัตรบัตรมีความสุขเลยเห็นป่าอะไร
เออผมสุดโยเนี่ย
ตอนแรกซิง
สมองเหรอ
โอ้ป่าบ้านแท้กับบ่แตกก็จะเรียก
พี่ชัยกลัว
เยอะเกินใหญ่ด้วย
ใหญ่ไหมพี่ใหญ่นะปลาเราไม่เคยมานินใหญ่ขนาดนั้น
หาหมดมันจะเอาใส่หมดไหม
กระบอกเอาบ่เนี่ยไปกัน
ปล่อยปล่อยปล่อย
บ่
กระบอกกระบอกปล่อยไปเลยครับ
เออพ่อหรอก มึงสูงนะ
มันเต็มแล้วนะ
เป็นไงน้อง สะใจไหม
โอ้ใส่ใจมากครับคุ้มค่ามากครับจากนาโกย่ามา
ในสงสารมันนะตัวตัวปลากล้วยเนี่ยไอ้บักปล่อย
เอาทีมรถนะ
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้
บ่ปล่อยมันเนี่ย
เอา
หันก่อน
เอา
สงสารมันเดี๋ยวมันตาย
มันก็ตายหรอก
ตัวเล็กปล่อยนะพี่กัด
ตัวน้อยเขาไปกินเท่านั้น
นึกนึกว่าเขาเขาเลี้ยงไว้
สุดๆครับ
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนลากอวนน่ะ
เหมือนบ่อ
เออเออ
โอ
โชว์หน่อย้น้องโชว์หน่อยโอ้โ
ย
โอ้ปลามาจากนาโกย่าครับวันนี้สวรรค์ปลาเลย
หนี่ครับ เอฟซีจากนาโกย่าครับ
ตัวนี้ปล่อยครับ
ปล่อยครับตัวนี้ปล่อย
ตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย ปล่อยเย่พดพวกกล้ากินไปไปไป ไม่ใช่กับไป
ปล่อยครับตัวนี้
อ๋อ ไม่อยากโดด
สุดๆครับ แหเดียวจบ
ขอจะสองตัวแล้วไปกัน
ขนาด
แหเดียวจบ
แกเดี๋ยวจบอ่ะ
ใช้ไปหรอ
พี่ชายไปเอารถมาแล้วก็ได้
เอามีถังถังไอ้ไง
ขับรถ
เออถังอยู่ในรถ
ทางน้ำแข็งมัน
ทั้งน้ำแข็งเหล้าเนี่ยเออ
มันเนี่ยเอาใส่เยอะตัว
อ่า
มันจะบ่ขาวของมันบอกถ้ามันขาวก็บ่ใส่หรอก
ไม่แกต้องเอาใส่กลับไปด้วย
ก็ใส่กลับไง
บอกเอา
แกใส่ครับอยู่แล้ว
บ่บ่ได้ว่านะยันมันขาวไง
แกเอาปลาไปกินอยู่แล้ว
เออก็ ไปน็อกน้ำแข็งไปยิ่งดีมันบ่
โอ้กินอยู่กินบ่กินบ่พอสองตัวอยู่
บ่ไปฝากหมู่
เอาไปแบ่งเอาไปแบ่งแน่นครับ
เอาไปแบ่ง
ครับ
กัน
อ่าเอาไปให้เพื่อนเพื่อนกิน
หมู่แบ่งหยังสินะ
เป็น
อ่า
ทีมงานแบ่งพัก
เออใช่ใช่พี่เอาไปแบ่งกัน
เออเอาไป
เอาไปแบ่งเขาเขาดีใจ
ในใน
แบ่งกันกินนะครับ
พี่แบ่งไปเลย
อย่างน้อยภาคภูก็มาดูไอ้นี่ก็ยังได้อยู่นี่
ไม่ คนไทยนะปลานิลน่ะคนไทยเห็นปลานิล
พวกผมมันไม่มีโอมิยาเกะไงเนี่ยถ้ามาหาพวกผมก็อย่างนี้แหละ
คนไทยถ้าเห็นปลานิลนี่แบบมันรู้สึกดีมากเลยนะ
โอ้ความเป็นหน่อยๆ
ลุง
เอาเปิด
ที่
ที่อยู่ในเฟซที่พี่โพสต์บ่อยแกชอบผักไม้พี่ไง
เปิดตลาดดิพี่ เปิดตลาดดิปานิ
อ๋อ
แกปลูกผักขายไง
น
ครับคนไทยด้วยคน
คนไทยแกอยู่สามสิบปีแล้วนะญี่ปุ่น
เหรอ
โอ้โห
แตงโมแกปลูกเองใช่ไหมแตงโมน่ะ
แตงแตงโมแกก็ปลูกเอง
เหรอโอ้โห
นี่บ้านไปช่วยแกหาประจำ
กี่ตรวจอ๋อผมไปซอยแล้ว
เอาฝากแกหน่อยนะพี่ฝากแกหน่อย
ถ้าบริหาร
ป้า
อ้วนอยู่อ้วนอยู่
สุดยอดเลยอ่ะ
คือต้องต้อง
อืมตรงนี้อย่างนี้
แหเดียวครับจบเลยครับ
ที่ยังพญานาคระวานอ่ะ ปลามัน
มันมันจะหนาวหรอไง
อืมจะหนาวแล้วมันสะสม
คือคือเหมือนเหมือนมันวางไข่เสร็จแล้วมันมันเริ่มเริ่ม
มันมันมัน มันนั่นไขมัน
อืมมันมันจะมาอยู่ตรงที่น้ำอุ่นน้ำ
สร้างนะสร้าง
น้ำน้ำออกมาจากโรงงานอะไรเงี้ย
อืม
อ่ามันมันเลย
น้ำน้ำมันอุ่น
วัดตัวเล็กปล่อยนะน้องไม่เอา
คือก่อนหน้านี้มันมันหอมนี่มันหอมมันเหมือนเหมือน
โอ้ครับ เอฟ ซี จากนกกระยาครับตื่นตั้งแต่ตีห้าของเมื่อวานนี้ครับยัน ยันกลางคืน
ยังไม่นาน
ไม่นอนแล้ว
ยันสว่างแล้วยังไม่นอนครับ
นอนนิดเดียว
อ่อนแล้วว่ามือนี้วะ
วันนี้โอ้โห สมกับที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ เพื่อที่จะมาหว่านปลานิลนะครับ
สาใจแล้วมึงครับ ว่าไม่ผิดหวังอ่ะ
แต่เก่งนะพี่ว่ามาหากันเจอยังไง เลย
มีมีสายข่าวมีสายข่าว
มันมันมีสายคนคนอยู่นี่เขาหากินก่อนแล้วรู้จักกันเลยพี่
อ๋อนิทาน
คือเขาหาได้ไม่เยอะนะพี่แต่เขารู้ว่ามันมีปลา
มีกันอยู่เด้
อันนี้ก็ ออก
เวลาพี่พี่สร้างหาในเน็ตใช่ไหม
ออกแรงเลย
ครับ
อันนั้นเขาเรียกว่าปลานี่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกพิลิเปีย
อืมเต็มตาแล้วไปกันเจ้า
พี่อ่าพี่แล้วภาษาญี่ปุ่นอะไรนะไอ้ลุงคนนั้นบอกว่าอะไรนะตุ๊โตไอ้
อืมเขาตายต้องสู้มัน
อุอุ อุอะไร
ฮะ
อุอะไรสักอย่างไงแต่อุ ไอ้อุอุชิอุอะไรสักอย่างไง
เนี่ยคนนั้นพิพิลิเปียหรือ พิลิเปีย
นี่ฮงโกเด้
ครับ
อ่า
อันนั้นกับปากกระบอกคนบ่มันตายแล้วมันก็ต้องไว้ดังๆหรอ
จะมีลุงญี่ปุ่นคนนึงเขามาตักเขาจะไปทำวิจัยพี่
อ่า
เขาทำงานวิจัยตักปลานี่อย่างเดียวเลยนะเขาทำมา
มันเข่าซิบเข่าซิบไว้กันไว้กัน แผลเข่าซิบบอก
โอ้โห ดูไม่จืดละ
อย่าพลาด
บาสครับดูไม่จืดแล้วครับบาสครับ
หามะละกอมาตำใส่เลย
มาจากมาจากอเมซอนนะพี่ตัวนี้เนาะ
โอ้ตายปะ ท่านตายเอา
นี่ปล่อยดีกว่าพี่กัน
ท่านบ่เป็นตาท่านบ่เป็นแต่ยังออกมา
โอ้ไปทำไม
ไม่น่ารอด
ท่านบ่น่ารอดออกมา มันนี่เสียของ ตายทิม
ไปไปว่าบัดแจกแล้วได้เงี้ยใส่แล้วกู
คือพ่อยังรู้เนี่ย
ทำโต
จัดไปไหลไง
ทำโตทำโต
นี่แหเดียวนะครับเต็ม
ว่าอยากจะพากเลยมัน
เต็มนี่แล้วก็เต็มนี่ครับ
นั่นก่อน
เอา
เต็มถุงครับสองถุง เอาตัวโต้เก็บแผลเลยครับเก็บซ่อนนะ อย่าให้เห็น เอาออกน้องอย่าเห็น
เห็นมันหลุด
โอ้
ผมครับผม
เต็มครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบโลครับ
ปลานิลนะครับ
ประมาณนั้น
ฟิลิเฟียครับ
ประมาณสามสิบครับสามสิบโลครับ
มีมีสามสิบอ่ะ
โหแหเดียวสามสิบกิโลครับ
ผ่านนะไม่ได้ลากนะ แค่ไล่
ในบ้าน
วานวานต่ำๆวานแบบเวียงเวียงต่ำๆอ่ะ
นี่ครับของ ของเล็กๆนี่ครับ
เอาร้องวานมัน
ของนี้นะครับหวานลงมาจากข้างบนครับ ถ้าหวานลงมาจากถนนนะครับ หวานลงมาตรงนี้โอ้โหทีเดียวครับแล้วก็ลากขึ้นมาบดที่ตรงนี้ครับ สุดๆครับแหเดียวครับสามสิบกิโลมีนะครับ
ต้องมีสี่สิบอ่ะ ดูแล้ว
ตรงนี้สามสิบขึ้นแล้วเนาะ โอ้ครับ นี่แหละตรงนี้แหละ โอเคมันจะได้สวยๆ
เอาในในถุงนั่นนะ
โอ้มีน้ำแข็งด้วยอย่างดีเลย
โอ้โหดูตัวปลา
ใส่น้ำเย็นจับดี
โอเคโอ้ดูตัวปลาครับ
เอาเอาเอาถุงออกไปหมดไม่เอาไว้ไง
เอาออกเลย
เอาเอาเชิญนะ
เดี๋ยวก็เทใส่ทีหลัง เอาเลือกตัวใหญ่ให้พี่แกแล้วก็
เอาเลือกเอาตัวยังไงเพิ่นรถ
เอาไปเลยสักเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่งั้นเอาเอาหมดนี้เลยพี่
ให้ให้ไอ้นี่
เอาให้เยอะสุดอ่ะ
อ่าที่มาไกลอ่ะ
มาเอาไปแจกเพื่อนแถวนู้นด้วย
ครับแจกแจกน้องๆด้วย
อ่า
เอาเทเลย
ทีมงานเยอะไหม
คนใหม่พี่ไง
พี่ชัย ทีมงานเยอะไหมครับ
สองคนสามสามคน
แจกแจกไปหมดเลยพี่
เอาคนละสองตัวไปเลย
เออ
ประมาณสี่สี่ขวด
สี่ขวด
แจกไปเลยแจกไปเลย
แปดชักสิบ
เอาไปเลยไปเลย
สิบตัว สิบตัวไปเลยพี่กัน
เอาตัวใหญ่ๆไปที่จะได้โชว์หน่อย
โอ้ โหตัวนี้ใหญ่มากเลยตัวนี้เนาะ
อุตส่าห์มาไกล ปูก็ไม่ได้
โอ้โหหลอดนี้ครับ
เป็นน้ำพันสร้างเราที่ไปเรียกปูยัน
โอ้พาสั่งมาบ่ได้ปลาก็บ่ได้ใช่ไหมเป็นกันตัว
ดับแมวดับ
พันกัน
นี่
แมวแท้กูดิปัว
พี่ชัย เอฟ ซี จากนาโกย่านะครับ
เออที่จากนอกยามาวันนี้ไม่มีของฝากครับ
มาจับปลานิลกันครับ ไอ้ผิดหวังครับ ปลานิลไม่ได้ปูก็เอาปลานิลนะกันพี่วันนี้
ไม่ได้ปูไอ้ไม่ได้ปูก็เอาปลานี่แหละ
อืม
อ่าพี่ชัย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ้าว
เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆ
โอเค
อย่าเอาน้อยเอาเยอะ
ทีนี้ก็เอานี่ใส่นั่นเอานี่ใส่
อ่าในป่าเต้
ครับเจ้าไม่เอานี่ใส่นี่เอาที่นี่ใส่เนี้ย
อ่าครับ
ครับ
อ่า
ๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆ
จัดไป
ใส่อีกใส่อีก
อันนี้เอาไปงานวันเกิดให้เป๊ปซี่นะ
อืมเอาไปกินเรา
ไปไปเผาให้มันเกิดกระเทียม
ไอ้แนวใส่จังใจของเจ้า
เออเราไปน้ำกันนี่
เออไปน้ำกันแหละ
นี่เลย
เจ้าแล้วแต่ให้
นี่ บอใส่ถุงส่งไม่ได้
ใบตะไคร้นี่ดูไปยัดปากเขาว่างเลย
ท่านเจ้าว่าให้คอยคอยเสียปาน ปลายกระบอกมาขึ้นเจ้า
เอาเลยเดี๋ยวให้เราจะ
เอาเอาใส่ตัวนั้นใส่ นี่ไอ้บ้าเนี่ย
บาทเอาไปเฮ็ดอันประแดกแล้วบาทเด้อ
เอาไปเอาไป
เอาไปมันนั่น
เอา
ตาสร้างปลาตาสร้างที่นี่
เอาไปเอาไปให้
บ้านมันกินได้อยู่ไม่ใช่
เออไว้รถเรามาปานนี้เราจะไปปล่อยอยู่ที่
โอเค โอเค
อืมเอาให้มันแข็งมันจะไม่เน่าพี่อ่า
แชมป์ สี่ห้าก้อนเนี่ยนะ
อันนี้ก็ใส่เหี่ย
โอเคครับเก็บของกัน
นี่แล้วก็เอาถุงยางใส่อีกทีนึงต่างๆเพราะว่ามัน
สุดยอดครับวันนี้
มันเป็นน้ำไง
วันนี้ได้ปลานิลให้กับ
อันนี้เป็นน้ำ
เจ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซีนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจบ ก็ไปล้างบ้าน
เย็น
พี่เป็นไงพี่วันนี้ไม่ผิดหวัง
เก็บสองก่อน
ไม่ผิดหวังครับ
เออนั่น
สุดๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็โอ้ยขอบคุณพี่มากที่พามาด้วยวันนี้
เพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็ได้ปั่นจักรยาน กินแล้วกินแล้วก็เอาไปกินบ้านเขา
ยกไหวไหมเอาเอาลองลองไอ้บ้านยกไปดึงเอาเอา เอาเอา
นี่ครับ
โอ้
โอ้ย
มัน สาวโลสาวโล
ไปกัน จะเพื่อนรถได้บ่คันบอล
อันนี้มีมีถุงอีกส่วน
บอคันบอลเปิดถุงเราเอานี่นะวาง
เดี๋ยวไปให้ลุงที่สวนน่าจะอยู่สวน
เอาแฮนไปใส่นี่นี่
อะไรบ่บ่มีอันเอากล้องเอากล้องนี่
เอาเลยเอาเลยมั้งงั้น
เอาใส่ไปเลยใส่เลย
เขาในถุงเลย เอากล้องเขาในถุงนี่แหม
ไม่ไม่ไม่มันมีรองอยู่ใส่ไปเลย
เอา ไปบัส
โหดครับวันนี้ โหดครับโหดสุดๆนี่ครับก็แบ่ง เอฟ ซี ไปกินนะครับปลานิลครับ
นั่นน่ะยก เอานี่วางเลย
เออกัดอยู่ในมือเจ้าเจ้ายก
โอเควันนี้งานง่ายวันนี้สามสิบนาทีจบปิดจับ <laughs> งานง่ายสุดๆครับวันนี้
เนี่ยหัว
ไหน
โอเค
ไหนนับโอเค
โอเคครับ
มาแบบประเมอยเลย
ไงวันนี้งานง่าย
วันนี้ใช้เวลาไปถึงห้านาทีครับ
สามสิบนาทีสะ ประมาณ
ทำทำคะแนนไปประมาณสี่สิบกว่าตัวครับ
สามสิบ สี่สิบกว่าตัว
อย่าโม้เกินไป
วันนี้มากับมิล่าครับ
โอเคครับฝากติดตามช่อง
จาก ขอบคุณนะครับฝากติดตามช่องกระสัง เอฟ ซี ด้วยนะครั
เอ
บเย้ ครับครับวันนี้ขี่ปลาโดมานะครับ
อันนี้ปลา
วันนี้ขี่ปลาโดมาหว่านปลา
วันนี้ปลาโดมาเอาปลานิลนะครับ วันนี้ขี่ปลาโดมาเอาปลานิลครับ